เอาเลยพี่น้องครับ โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้ <laughs> ปลาค่อครับผม มันๆ ครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาหาลงมองลงข่ายพี่น้อง นี่ครับ แกลลอนเฮากับข่ายเฮาพี่น้อง ใส่ 9 เซนกับ 12 เซนนะครับ มื้อนี้ครับ เอามา 2 เส้นพี่น้อง ด่างเฮาก็ได้ เพราะว่ามาลุ้นสีหำๆ นะพี่น้องครับ สิหมานหรือบ่หมานกะถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนะครับ หมายเฮาอยู่ข้างหลังพี่น้องครับ หมายของเฮาก็เป็นบ่อดินนะครับเนาะ เขาเจ้าขุดเอาดินพี่น้องครับ บัดนี้มันก็มีปลา น่าจะมีอยู่ครับผม เมื่อ EP ก่อนก็มาหาล่องกุ้งล่องหยังนะพี่น้องเนาะ กับหมวดอ้ายนิคมนะครับ กับสายล่าผีบ่อยากพี่น้อง แต่ว่า EP นี้ผมมาลงข่ายพี่น้องครับ ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นกันนะครับเนาะ จังใดกะไปเลยครับผม ลง 12 เซนไว้ก่อนนะพี่น้อง 9 เซนเอาไว้ทีหลังครับ ไปกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งพี่น้องครับ สิหมานบ่หมานนะครับนะ น้ำก็บ่เลิกปานใดนะครับเนาะ พอดีพอดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็น9 เซนนะครับเนาะ พี่น้องครับ9 เซนนะครับ ก็สิพันได้จากน้อยพี่น้อง ใส่เหมือนนั่นกู้แบบ กู้ย้อยเนี่ยครับผม ครับผมจังใดเฮากะใส่ดังลงดังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ต่อไปก็สิเป็นการไล่ปลาพี่น้องครับ ไล่ปลานะครับเนาะว่าสิหมันบ่หมันพี่น้องครับ บ่เห็นปลาบ่อนจักโตพี่น้องครับสงสัยเขาเจ้ามาหาหลายพี่น้องบ่นะ แต่ว่าก็ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งพี่น้องครับว่าสิหมันบ่ครับผม ไป ไล่ปลานกันพี่น้อง เอาไล่ปลานกันจากรอบพี่น้องครับ หมานบ่หมานก็ค่อยจังว่ากันทีหลังพี่น้องครับ หากินมีมือหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งน้ำกัน จากที่เรา ไล่ปลาแล้วนะครับเนาะพาพ่อแม่พี่น้องครับมายามดางครับผม ยามดาง9 เซนครับพี่น้อง <coughs> ยามดาง9 เซนนะครับเนาะ ดางก็เป็นพันๆครับผม พี่น้อง ไป ขอให้มันนะครับเนาะเอามีโยกพี่น้องครับมีโยกครับผม มีโยกครับพี่น้อง ถ้าเบิ้งทะรุ่นครับพี่น้องครับ มันป่าถือบ่พี่น้องครับ เบิ้งทะรุ่นครับผม บ่แม่นครับผม โอ้ยว่ามันป่าถือพี่น้องครับ มันเป็นดึงๆนะครับนะ ด่าง9 เซนพี่น้อง บ่มีปลาใส่ขนาด9 เซนหรือเปล่าพี่น้อง ผมไล่แล้วนะครับ นะครับ ยามจากว่าจากรอบพี่น้องครับ 2-3 รอบแล้วนะครับเนาะบ่ ตึกบ่ตักเลยพี่น้องปลาน่าจะเป็นไส้น้อยนะครับเนาะบ่อนี่นะพี่น้อง แต่ว่าผมเอาไข่ไส้ใหญ่มาพี่น้องครับ มื้อหน้า ก็จังเอา3 เซนครึ่ง4 เซนมาเนาะครับเนาะ มื้อนี้เอาสัก9 เซนกับ12 เซนพี่น้องครับมาลงเบิ้งนะพี่น้อง บ่ตึกบ่ตักเลยครับผมแต่ปลาค่อรุ่น4 เซน4 เซนครึ่งนี่โดดอยู่นะครับเนาะปลาค่อนะพี่น้อง ไล่ไปโดดไปอยู่พี่น้องครับ จังไดกะ นี่แหละครับผม สิกู้แล้วพี่น้องครับกู้14 เซนเดี๋ยว12 เซนครับเนาะกู้12 เซนก่อนพี่น้องครับ ปานบ่ใหญ่ปานนั้นครับผมอยู่บ่อเนี่ยผมเบิ่งนะครับผม เอา จังไดผมขออนุญาตกู้คายก่อนนะครับเนาะ ครับผม เอาเลยพี่น้องครับ โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้ <laughs> ปลาค่อครับผม มันๆครับผม ติดด่าง 12 เซนครับตัวเนี้ย โอ้ แนวใส่ก็บ่ได้เอามาบัดนี้ <laughs> คืออยู่ เบิ่งครับผม น่าจะไข่เต็มท้องพุ่นละพี่น้องเนี่ย <laughs> มันๆพี่น้อง โอ้ นึกว่าสิบ่หมานเด้อครับเด้อ ปลดยากพี่น้องครับ อ่ะ เก็บดัง 9 เซนครับ หมานแต้มหนึ่งครับผมมื้อนี้ นึกว่าสิบ่ได้แล้ว อ้ายนิคมเพิ่นก็มานำก้นนะครับนะ ทีมงานมาหาซ่อนนำกันล่ะพี่น้อง ซ่อนกุ้งซ่อนปลาซิวนำกัน น่าจะหมานปลาค่อตัวเดียวล่ะพี่น้องมื้อนี้ EP ก่อนมันก็หมานปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งนะครับนะ แต่ EP นี้หลุดลงมาน้อยนึงครับ บ่ใหญ่ปานใดครับผม จั่งใดก็ไปเบิ่งผลงานกันครับ ขออนุญาตกู้ดังคราวนึง ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับผม ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็หมานอยู่แต้มหนึ่งนะครับเนาะ ได้อยู่แต้มหนึ่งครับผม กู้ดังมาแล้วล่ะ ปลาค่อใหญ่ครับผม นี่ครับ ปลาค่อใหญ่นะครับเนาะ ติดดัง 12 เซนพี่น้องครับ นึกว่าสิบ่หมานนะครับเนาะ แต่ว่าน้อยกว่า EP ก่อนอยู่พี่น้องครับ ปลาค่อตัวนี้นะครับเนาะ EP นี้ก็ได้หลุดกันน้อยเดียวพี่น้องครับ น่าจะไข่เต็มท้องหมดแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ คลิปหน้า EP หน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมสิขอตัวลากลับบ้านกลับซ่องไปหาป่นปลาต้มปลาค่อใหญ่กินแล้วพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม
พี่ครับ สวัสดีครับ